หลังจากที่รู้ว่าคนทรยศก็คืออาซึสะ ซึ่งมิกานั้นก็อยากให้เซนเซนั้นคุ้มครองเด็กคนนั้นด้วย แต่ถ้ามิกาจะสรุปเลยขนาดนี้ มันคงไม่ใช่มิกาหรอกเนาะว่าไหม ไงสาเคยเล่าให้มิกาว่าลักษณะเด่นสุดของสถาบันทรินิตี้คือการมีกลุ่มหลายกลุ่มมารวมตัวกัน ปาเตอร์ ฟิเลียส และซาตุส คือกลุ่ม 3 กลุ่มที่เป็นศูนย์กลางของทรินิตี้ เดิมทียังมีกลุ่มเล็กๆหลายกลุ่มอย่างเช่นชมรมซิสเตอร์ที่เป็นต้นกำเนิดของชมรมอัศวินบรรเทาทุกข์ ในตอนนั้นโรงเรียนกลุ่มต่างๆไม่ถูกกันเหมือนทรินิตี้และเกเฮนาในปัจจุบัน บอกกันว่าเรื่องตีกันเนี่ยมีเกิดขึ้นทุกวันเลยล่ะ และเหตุนั่นแหละถึงได้ทำสัญญาว่าจะไม่ตีกันและหันมาคืนดีกันแทน พวกเราไม่จำเป็นต้องสู้กัน มารวมตัวเป็นโรงเรียนเดียวกันดีกว่า นั่นแหละการประชุมที่ถือว่าเป็นการประชุมครั้งที่หนึ่งแต่ตอนนี้ก็มีอยู่โรงเรียนหนึ่งที่คัดค้านการประชุมสภา ซึ่งนั่นก็คือกลุ่มอาเรียส ถึงจะเรียกว่าเป็นกลุ่มก็เถอะอาเรียสก็เป็นโรงเรียนที่ไม่ได้ต่างอะไรกับทรินิตี้เท่าไหร่หรอก เรื่องที่ต่างกันก็แค่การตีความพระคัมภีร์ ส่วนเรื่องอื่นๆก็คล้ายๆกัน สิ่งที่ชอบกับไม่ชอบก็คล้ายๆกัน ที่นั่นก็มีคลาสสวดมนต์ นักเรียนก็ดูเหมือนกับทรินิตี้ แถมไม่ชอบเกเฮนาเหมือนกับทรินิตี้อีก แต่อาเรียสก็ต่อต้านสมาพันธ์อย่างรุนแรง ในที่สุดความไม่ลงรอยครั้งนี้เลยก่อตัวเป็นความขัดแย้งขึ้นมา และสถาบันทรินิตี้ที่ได้อำนาจยิ่งใหญ่จากการรวมตัวเป็นหนึ่งนั้นก็เริ่มกดขี่โรงเรียนอาเรียสด้วยความรุนแรง เป็นเรื่องธรรมดาที่ผู้มีอำนาจอยากจะลองใช้อำนาจของตัวเองดู และอาเรียสก็กลายเป็นเป้าหมายที่เหมาะสมซะด้วย สุดท้ายโรงเรียนอาเรียสก็พังย่อยยับไปซะ โรงเรียนอาเรียสถูกเนรเทศออกจากเขตของทรินิตี้ว่ากันว่าตอนนี้กำลังซ่อนตัวในคิวทอส เพราะความรุนแรงต่อความขัดแย้งที่มีต่อทรินิตี้ พวกนั้นจึงซ่อนตัวและปิดตำแหน่งเขตปกครองของตัวเองไว้เป็นความลับสุดยอด ขนาดองค์การนักเรียนยังหาตำแหน่งของโรงเรียนอาเรียสไม่เจอเลยนะ และแน่นอนอาซึสะเป็นเด็กจากโรงเรียนอาเรียส ถ้ารู้สึกคุ้นๆสนธิสัญญาเอเดนมันคือการทำให้ประชุมสภาครั้งหนึ่งเกิดขึ้นอีกครั้งสนธิสัญญาเอเดนโรงเรียนขนาดใหญ่สองแห่งจะคืนดีกันและอยู่อย่างปรองดอง ถึงจะฟังดูเป็นมิตรแต่ก็ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก แก่นแท้ของมันคือการสร้าง ETO กองกำลังใหม่ที่เป็นการรวบรวมกำลังของเกเฮนาและทรินิตี้ ใบหน้าแท้จริงของสนธิสัญญาเอเดนคือพันธมิตรทางทหาร ขอข้ามสิ่งที่มิกาบ่นไปยาวๆเลยละกัน เพราะว่ามิกานั้นได้เผลอพูดคำว่าไซอาออกมา ซึ่งไซอาเนี่ยก็คือคนที่เข้าฝันเรานะครับเรียกว่าเข้าฝันเลยละกัน ซึ่งเซนเซก็ถามเลยว่าไซอาเป็นอะไรกันแน่ ซึ่งมิกาก็เลือกโกหกไปเหมือนเดิมว่าไซอากำลังต่อสู้กับโรคร้ายอยู่ คำถามต่อไปก็คือไซอาอยู่ที่ไหนกันล่ะ ซึ่งมิกาจะไม่บอกว่าเธออยู่ที่ไหน แต่เธอจะบอกว่าไซอาโดนทำลายฮาโลไปแล้ว เหตุการณ์ก็คือเมื่อปีก่อนไซอาโดนใครสักคนนั้นโจมตี ภายนอกต่างเข้าใจว่าเธอกำลังต่อสู้กับอาการป่วยอยู่จริงๆแล้วเธอถูกฆาตกรรม ในทรินิตี้ไม่มีใครรู้ความจริงนี้ยกเว้นสภาน้ำชา หรือไม่ก็ชมรมซิสเตอร์อาจจะรู้ก็ได้เพราะพวกนั้นเข้าถึงข่าวกรองได้ดี แต่ก็ตามเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องปกปิดไว้เป็นความลับ ถึงยังสืบสวนอยู่ก็เถอะ แต่ไงซะมันก็มืดแปดด้าน เดิมทีไซอาก็เป็นคนมีความลับเยอะอยู่แล้ว การสืบสวนเลยยิ่งยากเข้าไปใหญ่ นั่นแหละสิ่งที่มิกะเล่าเกี่ยวกับไซอา งั้นกลับมาเรื่องของชิราสึอาซึสะกันต่อดีกว่า คนที่ส่งอาซึสะเข้ามานั่นก็คือตัวของมิกะเองทำไมถึงทำแบบนั้นน่ะเหรอ นั่นก็เพราะว่าโรงเรียนอาเลียสยังคงเกลียดชังพวกทรินิตี้อยู่ไงล่ะ นักเรียนที่นั่นแทบไม่ได้รับการศึกษาแถมยังต้องดิ้นรนในสภาพแวดล้อมที่แร้นแค้นต่างจากพวกเราที่สุขสบายในสภาพแวดล้อมที่อุดมสมบูรณ์แต่ความเกลียดชังในอดีตทำให้พวกเธอนั้นดิ้นรนและไม่รับความช่วยเหลือจากทรินิตี้หรือแม้แต่องค์การนักเรียนส่วนตัวมิกะเองแล้วก็อยากจะคืนดีกับโรงเรียนอาเลียสอยู่นะแต่แลดูว่าความเกลียดชังระหว่างทรินิตี้กับอาเลียสเนี่ยมันมีมากกันเหลือเกินความเข้าใจผิดส่วนมากก็เกินทุกทีมันยุ่งยากที่จะไปแตะต้องทั้งไงสาและไซอาต่างยกเหตุผลมาเพื่อคัดค้านความเห็นของมิกะแต่ก็ช่างมันเถอะมันคือสภาน้ำชา ซึ่งมิกะอยากให้อาซึสะเป็นสัญลักษณ์ของการคืนดี ถึงแม้ว่าเธอจะไม่รู้จักเด็กคนนี้ดีเท่าไหร่แต่ว่าก็ว่าเป็นนักเรียนชั้นเลิศของอาเลียสและเธออยากจะปกป้องความเป็นไปได้ของเด็กคนนี้ ส่วนชมรมชั้นเรียนเสริม คุณครูจะรู้ไหมว่าทำไมชมรมนี้ถึงมีสมาชิกกลุ่มนี้เพราะทุกคนคือเด็กที่งานนิสาสงสัยไงล่ะ ถึงฮานาโกะจะดูไม่ค่อยเต็มแต่เป็นนักเรียนที่ผลการเรียนดีเป็นเลิศแถมยังถูกเสนอชื่อเป็นสภาน้ำชาอีกต่างหาก ทางชมรมซิสเตอร์เองก็คงชวนให้เข้าร่วมชมรมด้วยถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นอย่างที่คิดก็เถอะตอนที่ถูกพวกซิสเตอร์พาตัวไปพวกใส่ชุดว่ายน้ำเข้าไปในคลาสสวดมนต์อย่างเคร่งครัดบอกเลยว่าสีหน้าแต่ละคนนี่อย่างเหวอแล้วเด็กที่อนาคตสดใสจู่ๆก็เปลี่ยนไปอย่างกระทันหันแล้วได้เกียรติต่ำสุดของชั้นปี ส่วนโคฮารุเหรอเป็นเด็กดีที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดกับการเมืองแต่การที่เธอเข้ามาในชมรมชั้นเรียนเสริมก็เป็นเพราะฮาซุมิเนี่ยแหละ อันนี้ไม่มีอะไรครับแค่ฮาซุมิโกรธดูหน้าชิรุกิแล้วกันว่ากล้าห้ามหรือเปล่าเอาเป็นว่าฮาซุมิมันโกรธอะไรไว้ไปดูตอนหลังๆเอาแล้วกันมันมีเฉลยครับอันนี้เป็นน้ำจิ้มเฉยๆส่วนฮิฟูมิเหรอน่ารักอ่อนหวานและเป็นคนที่ไงสาแทบจะบอกว่าคลั่งรักได้แต่นะจ๊ะก็หนีไม่พ้นที่ถูกเป็นบุคคลต้องสงสัยของไงสาอยู่ดีสงสัยเธอจะแอบออกมานอกโรงเรียนแล้วไปที่น่าสงสัยมาเช่นตลาดมืดที่เป็นเขตหวงห้ามของนักเรียนทรินิตี้หรือจะเป็นที่อื่นแถมยังมีแหล่งข่าวบอกอีกว่าฮิฟูมิเนี่ยเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มอาชญากรอะไรมาด้วยอุตส่าห์ดูเป็นเด็กที่น่ารักและเดียงสาแท้ๆเลย อ๋อไปซื้อเปโรโลกลับไปเจอเด็กอบิดอสอะแต่ยังไงซะก็เป็นเรื่องที่ nothing happen อะเนาะ nothing happen แต่ที่มีการเล่ามาทั้งหมดเป็นเรื่องที่มาจากเธอด้วยฝ่ายเดียวขึ้นอยู่กับเซนเซแล้วว่าตัดสินใจยังไง จะหาคนทรยศปกป้องซึสะเชื่อไงสะหรือจะเชื่อมิกะจบด้วยการที่เซนเซนั้นบอกลามิกะแล้วก็กลับเข้าห้องเรียนอาคารย่อยเฮ้ยอาจ20 นาทีย่อหรือ5 นาทีขอบคุณครับ เมื่อกลับจากการคุยกับมิกะฮิฟูมิก็ให้ผลสอบเสมือนจริงครั้งที่2กับเซนเซ ผลก็คือฮานาโกะไม่ผ่านอาซึสะไม่ผ่านโคฮารุไม่ผ่านฮิฟูมิผ่านอยู่แล้วล่ะก็ถือได้ว่าพัฒนาขึ้น พัฒนาขึ้นเลยล่ะก่อนที่จะมีใครสักคนนั้นมาหาพวกเธอ ซึ่งฮานาโกะเนี่ยคุ้นๆกับเสียงนี้แต่คุณอย่าลืมว่าอาซึสะเนี่ยมันระแวงไปหมดครับใครบุกเข้ามาเธอเต็มไปหมดแล้ว ซึ่งคนที่ซวยนั่นก็คือมารีจากชมรมซิสเตอร์นั่นเองตัวละครใหม่อีกแล้วเหนื่อยจังและไม่ต้องห่วงเธอไม่เป็นไรหรอกสาเหตุที่มารีมาที่นี่เนี่ยก็คือเธอมาหาอาซึสะซึ่งเธอบอกว่านักเรียนที่อาซึสะช่วยไว้วันก่อนอยากจะขอบคุณอาซึสะเรื่องมันมีอยู่ว่ามีนักเรียนคนหนึ่งถูกเพื่อนร่วมชั้นรังแกวันนั้นคงโดนเรียกตัวไปหลังตึกแล้วนะแล้วก็เข้าไปซอกหลืบแล้วก็นั่นแหละ <coughs> หมายถึงโดนรังแกแต่ปัญหาก็คือคนที่อาซึสะลงโทษไปไปร้องเรียนกับชมรมทวงความยุติธรรมหลังจากนั้นชมรมความยุติธรรมกับอาซึสะก็เลยซัดกันซะ เห็นว่าตอนนั้นอาซึสะไปยึดคลังแก๊สน้ำตาแล้วก็ใช้กับดักรังแกสมาชิกชมรมความยุติธรรมอยู่ถึง3ชั่วโมงเลยทีเดียว ถ้าใครจำได้ว่าเราเจออาซึสะตอนใส่แก๊สน้ำตาด้วยเหตุการณ์ไหนก็เหตุการณ์นี้นี่แหละ ก่อนที่อาซึสะนั้นจะทำด้านแบบบรัญญาแล้วก็บอกว่าแหมใครจะไปหลบวะถ้ากระสุนไม่หมดนะกูส่งไปสวรรค์อีก 2-3 คน สรุปคือมารีแค่มาส่งคำขอบคุณให้กับอาซึสะส่วนฮานาโกะนั้นจะส่งมารีกลับไปทางเดิม ตัดกลับมาที่ห้องพักซึ่งฮานาโกะก็จะบอกว่าวันนี้คือวันซักผ้า ช่วยเอาชุดนักเรียนชุดชั้นในถุงเท้าและอื่นๆที่ต้องใส่ในตะกร้าซักนี้ด้วย อ๋อแล้วของคุณครูก็เอามาให้ได้ด้วยนะ ขอบใจแต่ขอปฏิเสธเพราะหลักมันมีอยู่ว่าฮิฟูมิได้มากระซิบข้างหูคุณแล้วบอกว่าคืนนี้เธอขอคุยด้วยหน่อยเรื่องของฮานาโกะ ซึ่งก็โอเคคุยกันบ่อยอยู่นะครูนี้หมายถึงทางงานเบื้องหลังนะ แค่ <coughs> นั้นแหละและในคืนนั้นเธอก็มาตามนัดซะด้วยซึ่งเซนเซก็ไม่ได้คิดอะไรคิดว่าเป็นฮิฟูมิก็เลยเปิดประตูแต่หารู้ไม่ชุดว่ายน้ำมันมาถึงที่นี่แล้ว เฮ้ย สักตอนหนึ่งคิดว่าคงเปิดประตูมาคงโดนลูกตะกั่วยิงเข้าหัวสักวันไม่คิดเลยเลยเนี่ยคำถามแรกทำไมฮานาโกะถึงใส่ชุดว่ายน้ำ ซึ่งฮานาโกะว่าอย่าสนใจนี่คือชุดนอนของเธอ แล้วมันจะไม่ใส่ใจไงชุดว่ายน้ำมันไม่ใช่ชุดนอนจริงๆซีนนี้ผมควรตะโกนนะครับแต่ว่าคอผมไม่ค่อยดี2คนในบ้านผมนอนมาแล้วเพราะฉะนั้นต้องเบาๆหน่อยและการมาของฮานาโกะนั่นก็คือเธอมีบางอย่างจะปรึกษา และเรื่องนั้นมันก็คือ เรื่องที่เกี่ยวกับอาซึสะยังไงล่ะจุดพีคมันอยู่ที่ว่าฮิฟูมิกำลังมาถึง ซึ่งเมื่อเธอเปิดประตูเข้าไปก็นะ รอนานไหมโทษทีที่วันนี้มาช้าแต่ ก็นั่นแหละสถานการณ์ตอนนี้ฮิฟูมินั้นกำลังเข้าใจผิดว่าเซนเซกับฮานาโกะนั้นกำลังจะเซตหยอกกันแต่เธอมาผิดจังหวะไปหน่อยส่วนฮานาโกะก็ถามไปว่าโทษทีที่วันนี้มาช้างั้นหมายความว่าฮิฟูมิวันอื่นด้วยเหรอใช่ไหมก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เรื่องของการเซตหยอกมากกว่านี้เราจงทำให้ทั้งสองคนนั้นเลิกคิดคำว่าเซตหยอกกันซะก่อนหลังจากทำให้ทั้งสองคนเลิกคิดว่าเราจะมาเซตหยอกกันแล้วก็ไล่ฮานาโกะให้เปลี่ยนชุด เราก็จะมาเข้าเรื่องกันต่อฮานาโกะสังเกตว่าอาซึสะเนี่ยเขาออกไปข้างนอกทุกคืนเลยกว่าจะกลับมาก็ปาไปเกือบเช้า ซึ่งฮิฟูมิก็ไม่รู้หรอกว่าอาซึสะนั้นออกไปตอนไหนตอนแรกคิดว่าคงนอนไม่หลับเพราะเรื่องแปลกๆแต่ตอนนี้คงไม่น่าจะใช่แล้วและที่ยิ่งอดคิดไม่ได้มันก็คือเธอไม่เคยเห็นอาซึสะนอนหลับแบบจริงจังเลยแต่ฮานาโกะนั้นได้พูดว่าคาบเรียนเสริมมันสำคัญก็จริงแต่อย่างมากมันแค่สอบตกอย่าเอาสุขภาพมาเปรียบเทียบไม่ได้ แต่ ฮิฟูมิได้พูดเตือนมาอย่างว่ามันไม่ใช่หรอกฮานาโกะ เรื่องแบบนั้นมันไม่ใช่ อย่างมากแค่สอบตก ถ้าเราสอบไม่ผ่านตั้ง2ครั้งและรอบต่อไปเราจะถูกไล่ออกจากทรินิตี้เลยล่ะซึ่งฮานาโกะนั้นไม่ค่อยจะเชื่อหรอกว่าเรื่องการไล่ออกมีอยู่จริงเพราะมันไม่ถูกต้องตามกฎโรงเรียนแต่เซนเซต้องยืนยันว่านี่คือเรื่องจริงแล้วคงก็ต้องเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับชมรมชั้นเรียนเสริมซะแล้วล่ะเมื่อได้เรียนนั้นฮานาโกะได้ขอโทษทุกคนแล้วก็บอกว่าเธอยอมรับว่าเธอจงใจทำให้คะแนนสอบออกมาไม่ดี แต่ไงซะการทำแบบนี้ทำให้คนนั้นโดนไล่ออกซึ่งฮานาโกะนั้นก็จะบอกว่าเธอจะไม่ทำแล้วเธอจะพยายามอย่างเต็มที่อย่างน้อยกว่าทุกคนจะปลอดภัย ขอบใจมาก ฮานาโกะคิดว่าความกังวลของอาซึสะตอนนี้คงไม่ใช่แค่คะแนนสอบแล้วล่ะถึงจะมีอีกหลายอื่นที่เธอยังไม่รู้ก็เถอะแต่ตอนนี้สิ่งที่จิตใจเธอมากกว่าคือการมีอยู่ของชมรมชั้นเรียนเสริมนี่ คนที่จะทำเรื่องแบบนี้ มันจะมีแค่มิกะไม่ก็งางิสะซะมากกว่า และเหตุผลอะไรกันล่ะสนธิสัญญาเอเดนใกล้เข้ามาแล้วทำไมยังถึงทำเรื่องแบบนี้ หรือว่าเป็นเพราะเรื่องนี้นะ ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าฮานาโกะเวลาวิเคราะห์เนี่ย เดอะแบกที่สุด คิดแป๊บเดียวเธอก็รู้ได้ทันทีว่าชมรมนี้มันคือการรวมตัวของผู้ต้องสงสัยทั้งหมดในการขัดขวางสนธิสัญญาเอเดน สมกับเป็นไงศาสตร์จริงๆ นี่แหละแมวตัวเมียแสนเจ้าเล่ห์ที่เขาจะทำกัน ส่วนตัวเซนเซเข้ามาเพราะว่าหวังดีที่อยากจะช่วยเด็กสอบตก แต่จริงๆแล้วเซนเซถูกใช้ประโยชน์จากสิทธิเหนือกฎหมายของชาเล่ ส่วนเรื่องคนทรยศในทรินิตี้แหมพูดซะเป็นเขาเลยจริงๆแต่การที่คิดว่าคนที่ขัดขวางแผนการคือคนทรยศเนี่ยทางนั้นอาจจะไม่ไว้ใจอาซึสะเพราะเอกสารมันน่าสงสัย แต่กับโคฮารุเนี่ยสิ เรียกว่าเฉลยจากชมรมทวงความยุติธรรมจะดีกว่า เธอไม่เข้าใจว่าทำไมโคฮารุถึงมาอยู่ที่นี่ด้วย แล้วฮิฟูมิทำไมถึงตกเป็นผู้ต้องสงสัย ฮิฟูมิไม่ได้สนิทสนมกับไงสะขนาดนั้นเลยเหรอ ซึ่งนั่นก็ทำให้ฮิฟูมินั้นรู้ตัวได้ว่าตอนนี้เธอก็เป็นผู้ต้องสงสัยเหมือนกัน ฮานาโกะบอกว่าเราต้องคุยกันเรื่องอาซึสะเพิ่มขึ้น ส่วนตัวเธอเองจะไปตรวจสอบอะไรมาเพิ่มด้วย แต่ไหนๆนี่มันก็ดึกแล้ว เพราะฉะนั้นทุกคนก็แยกย้ายกันได้แล้วล่ะ พีคกว่าฮิฟูมิมาสายคือโคฮารุมาเข้าห้องน้ำแล้วสังเกตเห็นว่าไฟห้องคุณครูมันติดอยู่ ดึกป่านนี้แล้วทำอะไรกันอยู่ ก่อนที่จะประปะเข้าให้ออกมาแล้วก็ขอบคุณเซนเซซะด้วย อ้าว อ่ะฮะ ทำไมมาอยู่ห้องคุณครูเนี่ย อ้าวสองคนเลย เอาเป็นว่าช่างหัวมันแล้วกัน เช้าวันต่อมาฝนตกแล้วมันก็ตกหนักมาก ซึ่งตอนนี้ฮิฟูมิกับฮานาโกะนั้นตื่นอยู่สองคนโคฮารุก็หลับอยู่ แต่เหมือนว่าทุกเธอจะลืมอะไรบางอย่างไป ในวันที่ฝนตกนั้น เสื้อผ้าที่ตากไว้ก็ต้องถูกเก็บไปด้วย และตอนนี้เสื้อกำลังตากฝนอยู่นะจ๊ะ แต่1 ชั่วโมงต่อจากนั้น สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ทำไมต้องเป็นชุดว่ายน้ำ สงสัยใช่ไหมล่ะ และฮานาโกะก็บอกว่านี่คือการเสวนาชุดว่ายน้ำครั้งที่หนึ่งแล้วทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ เสื้อผ้าที่ตากไว้โดนฝนเปียกหมดเลย แถมยังมีดินโคลนเลอะเต็มไปหมด ก็คงต้องซักใหม่ ฮิฟูมิก็เลยจะบอกว่าถ้าใส่เสื้อผ้าเปียกๆก็เป็นหวัดได้ เพราะฉะนั้นไปเปลี่ยนเสื้อดีกว่า แต่ปัญหาก็คือชุดนักเรียนที่ตากไว้ก็โดนฝน ชุดพละก็เปื้อนหมดแล้ว เท่ากับว่าก็มีชุดเหลือให้ใส่แล้วไงล่ะ ซึ่งทั้งโคฮารุอาซึสะฮิฟูมิก็ไม่มีเสื้อให้เปลี่ยน ฮานาโกะเลยเสนอไอเดียว่าเรามาใส่ชุดชั้นในเรียนกันเลยดีกว่า มันจะบ้าเหรอ สุดท้ายก็ตกลงกันว่าจะไม่ออกจากห้องระหว่างซักผ้าใหม่อีกรอบ ปัง บุญมีแต่กำบังไฟมันดับครับ นั่นจึงเลยเป็นสาเหตุว่าทำไมทุกคนถึงใส่ชุดว่ายน้ำถึงจะเรียกมันซะทางการเลยว่าเสวนาเนี่ยแต่จริงๆแล้วหัวข้อเนี่ยจะอะไรก็ได้ก็เอามาเหอะ เสวนาชุดว่ายน้ำเนี่ยจะมีทั้งสาระและไร้สาระผมจะหยิบอะไรสำคัญสำคัญพูดแล้วกันฮิฟูมิเนี่ยกังวลว่าอาซึสะเนี่ยคิดอะไรอยู่เพราะมีอยู่สีหน้าเดียวมาตลอดดีจังเลยนะคิดอะไรเงี้ย ซึ่งอาซึสะเนี่ยรู้สึกผิดที่เอาแต่เป็นหนี้บุญคุณของฮิฟูมิมาตลอด นั่นแหละครับฮิฟูมิวิ่งเข้าไปก่อนเลย ส่วนฮานาโกะจะมาบอกข่าวเรื่องที่อควาเรียมในทรินิตี้เนี่ยมีการจัดแสดงปลามากุโระที่หายาก ส่วนฮิฟูมิเนี่ยก็ไปเห็นมาจากแผนพับเหมือนกัน มันคือปลาจินตนาการเลยนี่ฮานาโกะบอกว่าข่าวเนี่ยบอกว่าพบในทะเลใกล้ๆนี่เธออยากไปดูนะ แต่ค่าเข้าชมมันโคตรแพงเลย ส่วนอาซุสานั้นก็บอกว่าทะเลเหรอเธอไม่เคยไปทะเลเลย ส่วนเนื้อเรื่องการไปทะเลของแก๊งทรินิตี้เราเล่าไว้แล้วนะครับ ข่าวต่อไปสวนสนุกที่เจ๊งไปนานแล้ว พอตกกลางคืนมันจะมีเสียงดัง ส่วนโคฮารุก็บอกว่ามันจะมีอย่างนั้นได้ยังไงล่ะตาฝาดหรือเปล่าฮานาโกะจะบอกว่าแค่ข่าวลือ ปกติเรื่องลึกลับมันก็ในแนวนี้ไม่ใช่เหรอ โปรดจำไว้ทุกหัวข้อที่ผมหยิบมานั้น จะมีผลต่อเนื้อเรื่องหลังๆนะครับ เถียงกันเรื่องชุดว่ายน้ำต่อฮานาโกะถามว่าใส่ชุดว่ายน้ำเดินไปไหนมาไหนเนี่ยมันธรรมดากว่าที่คิดเนาะ ส่วนโคฮารุจะบอกว่าเป็นอย่างนั้นได้ยังไงอย่ามาเปลี่ยนสามัญสำนึกตามใจชอบดิ ซึ่งฮานาโกะบอกอ๋อชมรมซิสเตอร์เคยบอกเหมือนกันว่ามันมีกลุ่มอาชญากรที่ใส่ชุดว่ายน้ำกับหน้ากากก่อเรื่องวุ่นวายในเขตปกครองคิปทอสนี่หว่า เออใช่ หัวแก๊งก็นั่งอยู่ในวงนี่เหมือนกัน กลับมาที่เรื่องของอาซึสะฮานาโกะบอกให้อาซึสะเนี่ยให้ความสำคัญกับการนอนหลับมากกว่านี้หน่อย และอาซึสะต้องนอนให้มากกว่านี้ เพราะงั้นลดการเฝ้ายามตอนกลางคืนด้วย ด้วยความที่ว่าโคฮารุมันไม่รู้เรื่องอะไรเลย เธอเลยถามไปว่าพูดถึงเรื่องอะไรกันแน่ ส่วนอาซึสะจะบอกว่าเธอไม่ได้เข้านอนแต่ไปยืนเฝ้ายามทุกคืนเลยต่างหากเซนเซเลยบอกไปเลยว่าก็ฮานาโกะเขาเป็นห่วงนะ เมื่อได้ยินคำนั้นไปอาซึสะเลยบอกความจริงว่าการเฝ้ายามน่ะเป็นแค่ข้ออ้าง เธอออกไปลาดตระเวนรอบๆโรงเรียนทุกคืนแล้วสร้างกับดักที่อยู่ต่างหากล่ะฮานาโกะเลยถามว่ามันทำไปทำไมมันทำไปเพื่ออะไร ซึ่งอาซึสะจะบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงหรอก เธอสร้างไว้แค่เส้นทางที่จะบุกมาที่นี่ได้ มีปัญหาเรื่องความปลอดภัยหรอก ซึ่งเธอไม่อยากให้คุณครูและชมรมชั้นเรียนเสริมต้องลำบากเพราะเธอหรอก เซนเซเลยต้องออกปากชมเลยว่าอาซึสะเนี่ยเด็กอ่อนโยนให้คิดเลยนะ แต่อาซึสะจะบอกว่าอย่าพูดเหมือนเธอเป็นเด็กอย่างนั้นสิ เธอไม่ใช่เป็นคนแบบนั้นหรอก ทุกอย่างบนโลกนี้มันทั้งไร้ความหมายและเปล่าประโยชน์ สักวันหนึ่งเธออาจจะเป็นคนทรยศทุกคน ทรยศความเชื่อ หรือทรยศหัวใจใครก็ได้ และไฟก็ได้ติด สรุปคือทั้งวันนี้จะเป็นวันที่ซักผ้า และใช้เวลาที่เหลือในการพักผ่อน และอีกวันหนึ่งมันก็จะหมดไป จนกระทั่งฮานาโกะได้พูดว่าซักที่ไหนกันล่ะไม่วันนี้ไม่หมดซะหน่อยอย่าปล่อยให้วันหนึ่งผ่านไปอย่างนี้สิ คือฮานาโกะจะชวนไปข้างนอกโรงเรียนแล้วก็ไปเดินเล่น ซึ่งที่เราจะไปก็คือย่านการค้ารอบๆทรินิตี้เปิดถึงตอนกลางคืนด้วยนะ เราจะออกไปหาของกินเล่นหรือช้อปปิ้งกันซะหน่อย แต่ฮิฟูมิเนี่ยถามว่าเรากำลังจะออกแคมป์ฝึกฝนอยู่นะ จะไปข้างนอกได้เหรอ ส่วนฮานาโกะบอกว่าไม่ไปไกลขนาดนั้น แถวนี้เองแป๊บเดียวกลับมาแล้วนะอารมณ์มันจะเหมือนคุณไปเข้าค่ายลูกเสือแล้วระหว่างทางเนี่ยคุณไปเห็นร้านขนมขายอยู่หน้าค่ายฮะ เอาละไหนๆถ้ารีบไปรีบกลับก็คงไม่เกิดปัญหาใช่ไหมเซนเซสงสัยอยู่ค่ายนี้จนเปื่อยเซนเซก็เลยบอกเออไปดีกว่า หลังจากนั้นทุกคนก็ออกไปเดินนอกค่าย ไม่รู้ผิดกฎไหมแต่ก็เดินไปแล้วนะ